สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางเราก็มีข่าวสารสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะ และก่อนที่จะไปฟังข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับทางเราด้วยนะคะ คนพิการเตรียมตรวจสอบสิทธิของท่านได้ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกสาม นะคะ การจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาคนพิการ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะคะ เฉพาะคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ จ่ายเงิน หนึ่งพัน บาทนะคะ โดยจ่ายเพียงครั้งเดียว กำหนดจ่ายเงินภายในเดือนเมษายน สองห้าหกสาม นะคะ ในวงเล็บ ซึ่งไม่รวมกับเบี้ยคนพิการที่ได้รับทุกเดือนนะคะ จำนวน แปดร้อย บาท คนพิการที่มีบัตรประจำตัวสามารถตรวจสอบสิทธิผ่านเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 จุด ดี เอ พี จุด จี โอ จุด ที เอช นะคะ ลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิคนพิการโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกสาม ไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสาม นะคะ กรณีที่คนพิการไม่สามารถลงทะเบียนได้ด้วยตัวเอง สามารถขอความช่วยเหลือได้นะคะ ที่ศูนย์บริการคนพิการจังหวัด องค์กรคนพิการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ศูนย์บริการคนพิการทั่วไปนะคะ อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ อำนวยความสะดวกให้กับคนพิการ โดยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ หรือศูนย์บริการคนพิการจังหวัดทั่วประเทศนะคะ และนี่ก็คือข่าวสารทางด้านเงินเยียวยาคนพิการนะคะ ทางเราก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านพิการทุกท่านนะคะ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าวสาร ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดติดตามข่าวสารในทุกวัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารในทุกวันนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ